สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัด อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเช้าวันที่1เดือนตุลาคม 2568 ทุกวันพุธนะครับพี่น้องมื้อนี้ตลาด โอ้งัวหลายครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่นี่ตลาดนัดนี่นะครับงัวหลายราคามันสิถูกสิแพงส่ำใดเดี๋ยวเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ สวัสดีห้อย เอามาหลายเนาะนี่เนาะ
ครับเดี๋ยว
อันนี้แม่นอันแม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกลูกเพิ่นตัวใด โอ้ลูกเพิ่นตัวนี้เนาะ
ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกตัวผู้ ลูกที่ใดนอนนี่เนาะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเปิดไว้เท่าใดครับเนี่ย
21,500
21,500นะครับพี่น้อง 21,500เบิ่งโอ้ลูกงามลูกสวยนะครับพี่น้องแม่อยู่สูงอยู่ประมาณ130กว่านะครับ เอา ตัวต่อไปครับ อันนี้ก็แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
อันนี้ลูกตัวแม่นะครับเบิ่งลูกเพิ่นนี่แม่เพิ่นครับพี่น้อง นี่แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ130นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับคมดิ
20,500ครับ
20,500นะครับพี่น้องเบิ่งลูกโอ้ลูกสวยนะครับพี่น้องลูกงามๆนะครับเบิ่งเอานะครับเอา นะครับโคมนี่เนาะ นะครับโคมนี่ลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้ทรงลูกสวยนะครับพี่น้อง ลูกงามเบิ่งลูกสวยโอ้ย <laughs> มาตำดากันเอาเปิดเท่าไหร่ครับดิ
20,500ครับ
25,000นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเอามาเบิ่งโคม นี่นะครับโคมนี่ ลูกตัวผู้อีกเนาะ ลูกตัวผู้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
135อะไรอยู่
135ลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองโอ้ลูกเพิ่นคืองามเนาะ
ครับงาม
ลูกสวยนะครับลูกมีเสียสายดีเนาะ นะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับโคมนี่
21,500
21,500นะครับบัดเท่านี้บ่ครับ
โอ้มัน
อ๋อเดี๋ยวอีกโคมนี่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งโคมนี่นะครับ เบิ่งโคมนี่นะครับพี่น้อง ลูกตัวแม่หรือโอ้ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ
ลูกบุญเล่
อ่านเท่าไหร่ก็
16,500ครับ
16,500นะครับลูก เบิ่งลูกนะครับพี่น้องโอ้ลูกสวย ลูกยังก็
ลูกเป็นเซลเล่
ซาลูเล่นะครับพี่น้องลูกซาลูเล่ลูกตัวแม่นะเบิดแล้วบ่ครับ
ครับไปแล้ว
เบิดแล้วเอาฝากเบอร์โทรไว้
098
098
146
146
3459
3459โซ่หนาจักหน่อยนะครับพี่น้องสนใจทักเข้ามาครับ โชคๆกันมานครับ เอาสวัสดีครับห้อยเอามาอยู่บ่
ครับเอามาอยู่ครับมาอยู่นี่
นี่บ่
มีอยู่มีอยู่
อันนี้แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนี่ลูก ใส่ โอ้นี่งัวเพิ่นผุนงัวเฮาเนาะ นะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
อันนี้
นี่
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้18,000ครับ
18,000นะครับพี่น้อง18,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้แม่นี่สูงประมาณ
130นี่นะครับ
130เนาะ อ่านละคมนั่นนี่
คมนั้น19,000ครับห้อง
คมนั่น19,000นะครับห้องไว้
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้สีแดงจึงคึงสีแดงฉ่ำๆนะครับพี่น้องแม่เพิ่นผสมไป
ยังครับยัง
ยังเนาะนะครับ
กินยาบ่เลือกนะครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็คม
19,000ครับ
19,000นะครับพี่น้อง
ราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องนะครับเอาสวยๆเลยครับพี่น้องเอาโอ้มือนี่งัวเข่าหลายเนาะ
ครับ
นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
093ครับ
093
747
747
6903
6903
ทีมงานเพชรลุงฟาร์มวัว
ครับ
อบต.ต๋อมทีมงานขาดทุน เอาทีมงานขาดทุนในเบื้องหน้าด้วยนะขาดทุนอย่างเดียวได้อบต.
ย่างไป เอาโชคๆกันหมานครับ
ครับผม
อันนี้คมนี่ของห้อยบ่
ครับ
คมแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกอันลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
แม่
ลูกตัวเมียนะครับแม่เพิ่นนี่สูงประมาณ
140กว่า
140กว่าเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ไอ้25,500
25,500นะครับพี่น้องเบิ่งโอ้นะครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น
ลูกอ้วนดี
ลูกอ้วนลูกสวยนะครับแม่ก็สวยนะครับพี่น้องเอามาคมเดียวบ่
คมเดียว
เอาฝากเบอร์โทรไว้
087
087
851
851
9472
9472นะครับห้อย
โตวันห้อยโตวันตะเลียน
ห้อยโตวันตะเลียนนะครับพี่น้องเอาสนใจทักเข้ามาครับผู้มองหาจากได้ไปเลี้ยงโชคๆกันหมานครับ อันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะแม่สาวนี่
เจ้าของคนไป
เจ้าของเพิ่นไปใส่บ่
เจ้าของว่าไปหากินเบียร์น้อยๆเพราะอะไรตัวเนี้ย บักอีลายน่ะ
13,500ครับ
13,500เนาะแม่นี่เนาะนะครับพี่น้อง13,500แม่ดางแม่ขาวนะครับแม่ดังๆนะครับอันของห้อยแม่นบ่
ครับผม
ของห้อยนะครับ 13,500 เนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ตัวละ 13,500 นะ
ตัวนี้ก็ตัวละ 13,500 เนาะ
ครับผม
ตัวนี้แม่สีแดงฉ่ำๆ นะครับ แม่นาง
ครับผม
แม่นางสวยๆ เลย โคมนั่นแม่นบ่
โคมนั่นก็แม่นครับ โคมนั่น 12,500 ครับ
โคมนั่น 12,500 นะครับ
แม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ นะครับ ลูกตัวแม่ ลูกได้จักเดือนบ่นี่ ได้จักเดือนแล้ว
ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน
3-4 เดือนเนาะ แม่สูงอยู่ประมาณ 120 กว่าเนาะ 25 26 เอา เบิดเท่านี้เนาะ
ครับผม
ครับ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
062
06
062 189 7781 ครับ
ครับ เบิ่งหน้าตาห้อยจักหน่อย ผู้เพิ่นสิเอางัวไปเลี้ยงนะครับผม โอ้ แม่สาวสองตัวงามๆ เลย เอา สนใจทักเข้ามาเนาะ
ครับผม
อ่ะ โชคๆ กันหมานครับ เนี่ย มาเบิ่งงัวน้อยนะครับพี่น้อง งัวเนื้อ อันเท่าใดครับพ่อนี่ คู่นี้ 15 คู่นี้ 15,000 บาทนะครับ ตัวผู้เนาะนี่เนาะ ตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ โอ้ เนื้อหนังดีนะครับพี่น้อง เนื้อหนังดี ลำตัวสวย เป็นงัวผู้น้อยนะครับ แข้งขาดีนะครับ เอา พ่อมีเบอร์โทรบ่ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
063
063 ฮะ 627 6494 เนาะ โอ้ 6094 นะครับ พ่อหยังครับ มาแต่บ้านไหนเนาะ มาแต่บ้านไหนเนาะ โอ้ บ้านผักกาดหญ้านะครับ สองตัวนะครับ เอา โชคๆ กันหมานครับ โอ้ มาเบิ่งงัวอันนี้ งัวจิปอครับพี่น้อง นี่หลากหลายนะครับ งัวจิปอนี่ของไผเนาะนี่เนาะ ของพ่อบ่ ของพ่อบ่
เออ
อันงัวจิปอนี่เนาะ
งัวจิปอตัว
งัวจิปอนะครับ ผู้มองหาอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ อันเพิ่นท้องแล้วบ่
มันบ่ท้อง ท้องดอก
บ่ทันท้องดอกติ อันสองตัวบ่พ่อนี่
สองตัว
ตัวละเท่าใดนี่
ตัวหนึ่ง 7 ตัวหนึ่ง 8
ตัวนี้ 7,000 เนาะ
ตัวนั้น 8
ตัวนั้น 8,000 นะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ ต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ งัวจิปอนะครับ นี่หน้าแดงๆ นะครับ แม่นั่นสีแดงนะครับ โอ้ สองตัว มาสองตัวบ่ เอาฝากเบอร์โทรไปพ่อ มีเบอร์โทรบ่ ถ้าพี่น้องเขาสนใจ เอา
085
085
750
750
3445
3445 มาแต่บ้านใดพ่อ
แต่บ้านโนนยาง
บ้านโนนยางนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับพี่น้อง เบิ่ง แม่นี่แม่ ตัวแม่นะครับ ตัวแม่ทั้งสองตัวครับ พ่อ โชคๆ กันหมานครับ โชคๆ กันหมาน
ครับ
สวัสดีครับพ่อเอามาพ้อ
ครับสวัสดีครับ
กันอยู่กุดจับนะครับพี่น้อง
กุดจับ กุดจับครับ
อยู่นี่กุดจับเนาะ
เออ แม่นี่กับลูกนี่ผมจะขาย 18,500 ครับแม่นี่
แม่กับลูก 18,500 เนาะ ลูก
แม่นั่นขายแล้ว 13,000
อ๋อ อันแม่กับลูก ลูกตัวแม่บ่ฮะ
ครับ ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับ ลูกเพิ่นนะครับ เบิ่งลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง
18,500 ครับ 18,500
สีดำเนาะนี่เนาะ
สีดำแม่
นะครับ แม่ลูก แม่ลูก แม่ก็ใหญ่สูง แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ
ร้อยกว่าครับ 130
130 กว่าเนาะ ครับ นะครับ ลูกที่ใดพ่อ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองกำลังกินนมอยู่ครับพี่น้อง เบิ่ง เอาเบิ่งรอบๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เอาลูกสวยนะครับ พี่น้อง ลูกสวย นะครับพี่น้อง โอ้ งัวหลายครับพี่น้อง ครับ แม่นั่นเด้พ่อ
แม่นั่นของเพิ่นครับ แม่นี่ของผม
โอ้ แม่นี่
11,000 ครับ 11,000
แม่นี่ 11,000 เนาะ
แม่นั่นขายแล้ว 13,000 ครับแม่นั่น
ครับ แม่นั่น 13,000
แม่ลูก 15,500
ครับ
เอา นารัง นารัง มาซื้อนะ
เอาฝากเบอร์โทรไว้
062
062
485
485
6159 ครับ
6159
ห้อยแดงครับ ห้อยแดงบ้าน
ห้อยแดง บ้านดูเนาะ นะครับพี่น้อง เอา โชคๆ กันหมานครับพ่อ มาเบิ่งอันแม่เนี้ย แม่ท้องบ่ครับเนี่ย
บ่ครับ ขายลูกออกแล้ว
ขายลูกออกแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับ แม่เพิ่นสิสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่
ห่วย
130 บ่
130 งัวไทยมันบ่สูงหรอกครับ
งัวไทยเนาะนี่เนาะ
เขาบ่เน้นสูง
อันเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป 14,500 ครับ
14,500 นะครับพี่น้อง 14,500
นายห้าง
นะครับ
อุดรเพิ่นให้ 13 มันลงทุน
รูปทุนติ
ครับ
นะครับพี่น้อง
เอา 13,700 ให้นะ มองขายก็ที่คุยอะไรเด้อ
13,700 เนาะ
ผ่านลูกงัวลูกแรกหนึ่ง
ครับ งัวลูกแรกนะครับพี่น้อง
ขายลูกออก
ขายลูกออกแล้ว
งัวบ้านๆ เขาเลี้ยงง่ายตัว
งัวบ้านๆ เลี้ยงง่ายเนาะ
อาหารยัง
นะครับ
เลี้ยงง่าย เอาให้กิน แยกก็บ่กิน
ลูกเพิ่นออกไปแล้ว
ครับ
เอาไปเบิ่งตัวน้อยนะครับ
7,200 หาใหญ่ไป บ่ได้ มัน
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ว่าเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้
เอาตัวก็ไปสอนที่นี่แหละ ฮะ
อันนี้
14,500 ครับ
แม่นางน้อยนะครับ แม่นางน้อยนี่ 7,300 7,300 นะครับ พี่น้อง เบิ่งลำตัว 7,300 เบิ่งท้ายนะครับ
200 แล้วผมบ่ขาย
เบิ่งท้ายนะครับ พี่น้อง โอ้ แม่นี่งามนะครับ เป็นตาไปเลี้ยงเฮ็ดคอนลอนอยู่นะครับ สวย แม่สาวเนาะ แม่นางน้อยนะครับ
เอาลูก เอา
แม่นางน้อย
เอานุ่มเมียได้ นะครับ สี่ห้ามื้อแล้ว
เบิ่งลำตัวนะครับ เอา
ลามเปลี่ยน ดึงก็เปลี่ยน
มันออกนมแม่แล้วจน
เอาออกแล้ว เอาคนเอาออกดิ
<laughs> คนเอาออกเนาะ
บ่ให้ออก บ่ให้กินหยังก็บ่ใจเนี่ย มันแน่นแล้ว
เนื้อแน่นๆ นะครับ เนื้อแน่นๆ เอา
มันเฮาไปขายแม่นอยู่
7,200 พอ
ตัวนั้นเท่าไหร่ก็ฮะ
ตัวนี้ครับ
นั่น
ตัวนั้น 7,700 โอ้ 6,700
6,700 นะครับ พี่น้อง มาเบิ่ง
6,700 ขายไปยัง 6,700 ครับ บ่เพี้ยน บ่เพี้ยน บ่เพี้ยน
6,700 นะครับ พี่น้อง
พอแล้ว ขนมเอาอีก 500 เด้อ
เบิ่งนะครับ แม่นางน้อยคือกันนะครับ พี่น้องนี่ แม่นางน้อย
อีหล่า เบิ่ง อีหล่า ยัง ยัง ยัง
อายุก็สิประมาณ 6 เดือนเนาะ
6 เดือน 7 เดือน
6 เดือน 7 เดือนนะครับ เบิ่งท้ายนะครับ พี่น้อง ลำโต โอ้ เป็นตาไปเลี้ยงนะครับ
โอ้ แม่มันตัวบักใหญ่ตัว
โอ้ แม่ตัว
แม่มันหัวโล้นธรรมชาติ
ครับ อันเท่าไหร่ก็เหรอ
6,700 ครับ
6,700 นะครับ พี่น้อง
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะ
กับเบอร์เก่าแล้วครับ
เบอร์เก่าเอานะครับ
098
098
88
88
16552
16552
ครับผม
นะครับ เอา โชคๆ กันหมานครับ
ครับผม